อุณหภูมิร้อนระอุของสงครามในกาซาที่ส่งแรงกระเพื่อมต่อภูมิภาคตะวันออกกลางก็ทำให้การเดินทางไปสหรัฐของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับท่ามกลางคำถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐจะเป็นไปในทิศทางไหนในช่วงเปลี่ยนผ่านวาระประธานาธิบดีสหรัฐที่ใกล้จะมาถึงในช่วงปลายปีนี้ติดตามกับคุณธรณินทร์ เทพวงค์
การพบกันอย่างชื่นมื่นของโจไบเดนและเบนจามินเนทันยาฮูหลังเกิดสงครามระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเพียงไม่กี่วัน กลายเป็นภาพที่แน่นแฟ้นที่สุดในความสัมพันธ์ของผู้นำทั้งสองประเทศนี้ และย้ำว่าเวลานั้นสหรัฐพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลืออิสราเอลเพื่อปกป้องตัวประกันที่ถูกจับตัวไป แต่เมื่อระยะเวลาของสงครามในฉนวนกาซาทอดยาวมาจนเกือบครบ10 เดือน ระยะห่างของประธานาธิบดีสหรัฐกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเสียงเรียกร้องให้ยุติการบุกโจมตีจากหลายฝ่ายเริ่มไปในทางเดียวกันจากความสูญเสียของชาวปาเลสไตน์ โดยเฉพาะไบเดนที่ย้ำถึงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรม การโจมตีของอิสราเอลมีผลต่อการช่วยเหลือต่อไป ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มระหองระแหง แม้สหรัฐจะยังคงให้การสนับสนุนทางทหารอยู่ก็ตาม การเยือนสหรัฐในครั้งนี้ของเนทันยาฮูจึงถูกจับตาว่าจะมีท่าทีอย่างไร และส่งผลถึงความสัมพันธ์กับสหรัฐที่จะไปในทางไหนหลังจากนี้ บนช่วงเวลาที่กำลังผลัดใบเปลี่ยนตัวบุคคลที่จะนั่งเก้าอี้ในทำเนียบขาว ขณะนี้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเดินทางมาถึงสหรัฐแล้ว คาดการณ์ว่าเขาจะพบกับไบเดนซึ่งกำลังฟื้นตัวจากโควิด -19 ในวันพฤหัสบดีนี้ และก่อนพบกัน1วันเนทันยาฮูจะขึ้นกล่าวในสภาคองเกรส มีนัดพบกับกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐต่างหากในวันเดียวกัน การประกาศถอนตัวจากการลงสมัครชิงผู้นำสหรัฐอีกสมัยของโจไบเดนทำให้มีการประเมินว่าเนทันยาฮูจะหันเข้าหาโดนัลด์ทรัมป์มากขึ้นเพื่อหวังจะลดแรงกดดันจากฝั่งพรรคเดโมแครตที่ต้องการให้คลี่คลายสถานการณ์ในกาซาโดยเร็ว รวมถึงมองแนวทางว่าหากทรัมป์ชนะศึกเลือกตั้งครั้งนี้ จะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยังคงราบรื่นต่อไป
Democrat, Republican, or independent, black or white,
ทรัมป์กล่าวบน เวทีประชุมใหญ่ของพรรคริ พับลิกันเมื่อไม่นานมานี้
Asian or Hispanic, I
ตำหนิการจัดการของรัฐบาลสหรัฐใน ปัจจุบันว่ามีท่าทีกดดันอิสราเอลมากเกินไป
make this pledge.
และกล่าวว่าตัวประกันโดยเฉพาะชาวอเมริกันควรได้รับการปล่อยตัวก่อนที่เขาจะกลับมา
It is time to start expecting and demanding the best leadership in the world, leadership that is bold, dynamic.
ดำรงตำแหน่งอีก ครั้ง ไม่เช่นนั้น จะได้รับบทเรียน ราคาแพง
People of Israel, they're
แต่ก็ดูจะสวนทางกับการปราศัยของเขาเองเมื่อเดือนเมษายน ที่ต้องการให้อิสราเอลยุติสงครามโดยเร็ว จึงคาดเดาได้ยากว่าระหว่างเนทันยาฮูกับทรัมป์กำลังอยู่สถานะใดในเวลานี้ ซึ่งไม่มีความชัดเจนว่าทั้งสองจะได้พบกันอีกครั้งหรือไม่ อีกด้านหนึ่งเมื่อกามาลาแฮร์ริสกำลังก้าวขึ้นมาเป็นคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแทนไบเดนอาจทำให้อิสราเอลถูกกดดันมากขึ้นเนื่องจากท่าทีของแฮร์ริสที่แข็งกร้าวมากกว่าและมุ่งเป้าไปที่การหยุดยิงโดยคำนึงถึงความสูญเสียของชาวปาเลสไตน์หลายชีวิตจากการบุกโจมตีของกองกำลังอิสราเอลซึ่งอาจมีผลต่อการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคต ในสัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าเนทันยาฮูจะมีท่าทีอย่างไรเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการเมืองกับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามและจะมีผลต่อการตัดสินใจบรรลุข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่ซึ่งยังคงยืดเยื้อไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนจากทางอิสราเอลโดยนักวิเคราะห์ประเมินว่าอิทธิพลของไบเดนอาจมีผลลดลงจากการประกาศถอนตัวสู้ศึกเลือกตั้งปลายปีนี้ ในเวลาเดียวกันแรงกดดันของผู้ที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงยังคงอยู่จากการประท้วงกดดันผู้นำอิสราเอลเป็นหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามว่าเนทันยาฮูจะกล่าวต่อสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอย่างไรเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการเมืองกับประเทศมหาอำนาจเนื่องจากมีผู้แทนในสภาจำนวนไม่น้อยที่จับจ้องรัฐบาลอิสราเอลอยู่เช่นกันทำให้เกิดการคาดเดาอีกมุมหนึ่งว่าเนทันยาฮูอาจเปลี่ยนแนวทางจากข้อขัดแย้งเรื่องฉนวนกาซาสู่ภัยคุกคามจากอิหร่านโดยเฉพาะการโจมตีของกลุ่มฮูตีซึ่งอิหร่านอยู่เบื้องหลังและมีภาพจากการโจมตีเพิ่มสูงขึ้นโดยอ้างถึงความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลาง การมาเยือนสหรัฐของผู้นำอิสราเอลในสัปดาห์นี้จึงเป็นสถานการณ์สำคัญที่จะมีผลต่อทิศทางความตึงเครียดของสงครามในกาซาซึ่งมีหลายปัจจัยช่วยชี้ว่าบนทางแยกนี้จะเลี้ยวไปสู่ประตูบานใดธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน